สวัสดีครับวันนี้ช่องเชฟต๋อมพาทำกินจะมาทำอาหารแบบไทยๆครับ คือแกงป่านะครับรสจัดจ้านเลยนะครับ ก็มีส่วนประกอบของ เนื้อหมูครับเลือกได้ทุกส่วนครับเนื้อหมูติดมันนิดๆก็ได้นะครับ มีเนื้อหมู มีมะเขือนี่ผมใช้2อย่างเลยนะครับเป็นมะเขือเปราะกับมะเขือพวงนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว มีหน่อไม้ แล้วก็ข้าวโพดอ่อน ส่วนเครื่องปรุงก็มีกระชายครับของแท้นะครับกระชายนี่ต้องให้ จัดๆหน่อยหอมๆนะครับ แล้วก็พริกไทยสด พริกแฉลบแล้วก็พริกเครื่องแกง จะขออธิบายในส่วนของพริกเครื่องแกงนี่นะครับคือ เขาจะตัดในส่วนของกลิ่นที่แรงๆออกพวกอบเชยพวก ยี่หร่าอะไรเขาจะตัดออกนะครับที่จะเป็นแกงป่าเขาจะตัดในส่วน ที่ทำให้มีกลิ่นฉุนมากๆนะเขาจะตัดออก จะไม่เหมือนพวกพริกแกงที่ใช้แกงกะหรี่แกงอะไรจะไม่เป็นแบบนั้นครับ จะเป็นพื้นๆพวกหอมพริกแห้งคั่วอะไรพริกแห้งเอามาตำหรือพวกกระเทียมพริกไทยต่างๆนี่ครับที่พื้นๆประมาณ 7-8 ตัวเป็นหลัก คือตัดความฉุนออกไปแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีน้ำปลาน้ำตาลปี๊บนิดๆหน่อยๆน้ำตาลทรายปนไปนิดนึงนะครับแล้วก็มีน้ำซุปนะครับมีน้ำซุปก็เอาน้ำซุปเลยครับ ไก่หมูได้หมดครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงให้ดูนะครับ เมนูง่ายๆครับแต่น่าทานครับ ครับหม้อร้อนแล้วก็เติมน้ำมันไปนิดนึงนะครับ ตามด้วยหมูนะครับ เกลี่ยๆให้เขา โดนหน้าหม้อ หน้ากระทะให้ทั่วก็พอนะครับไม่ต้องคนนะครับอย่าไปคนเนื้อสัตว์นะครับ สาเหตุที่ไม่ให้คนเพราะว่ามันจะคาวครับถ้าเขายังไม่สุกเขาจะคาว ตามด้วยพริกแกงเลยนะครับ พริกแกงก็กะเอาประมาณ1ช้อนครับอยู่ที่ปริมาณเราทำนะกะเอาครับใช่ไหม ถ้าสมมติว่าแกงออกมาแล้วได้ประมาณสัก2ถ้วย3ถ้วยเราก็ใช้พริกแกงประมาณสักขีดนึง ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งหนักๆเต็มๆไป พอมันกะว่าจะสุกเราก็ค่อยเกลี่ยนิดนึงครับ ผัดร่วมกับพริกแกงไปเลยนะครับสาเหตุที่ผัดเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อให้เกิดความหอม พริกแกงเขาก็จะหอมไปด้วยเหมือนเรา เพิ่มความหอมให้รสชาติอาหาร พอเนื้อหมู แล้วก็เครื่องแกงมีความหอมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไปเลยครับเครื่องปรุงไปเลยนะครับ น้ำตาลก็กะเอาใส่นิดหน่อยก็ไม่ต้องเยอะนะน้ำตาลครับ เพราะว่ารสชาติอาหารก็จะไม่มีความหวานนะครับ ตามด้วยผักไปเลยนะครับ ผักที่สุกยากเหมือนเดิมนะครับใส่ไปก่อน ลุมเข้าไปเลยนะครับลุมไปเลย ลุมให้เขาละอุให้นุ่มไปก่อนนะครับค่อยเติมน้ำซุป ครับก็ผัดไปเราก็ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมันมี ความนุ่มขึ้นมาแล้วครับ พริกเราก็ไม่ต้องผัดทิ้งก็แตกมันนะครับเอาแค่หอมใส่กับผัก ได้ที่แล้วก็ ทีนี้เราก็เติมน้ำซุปได้นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือแกงป่าเนี่ยเขาจะไม่ใส่กะทิครับคือต่างกับแกงเผ็ด พวกต่างๆที่เขา นั้นเขาจะใส่กะทิแต่แกงป่าคือไม่ใส่กะทิ น้ำซุปก็ใส่พอท่วมนิดหน่อยพอนะครับ ตามด้วย ผักที่สุกง่ายก็คือถั่ว เครื่องเทศกระชาย ใส่ไปเลยนะครับตัวนี้ เพิ่มความหอม พริกไทยสดใส่ไปเลยนะครับน้ำปลาใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ อย่างผงนัวหรือว่าพวกคนอเราใส่ได้นิดหน่อยนะครับใส่ได้ แต่โดยปกติผมจะทำอาหารผมจะไม่ค่อยใส่ของพวกนี้นะครับ ถ้าคนไหนชอบก็ใส่ตามสบายเลยนะครับเป็นการเพิ่มเติมการปรุงแต่งของท่าน ทีนี้ก็เพิ่มไฟให้เป็นไฟกลาง ให้เขาเดือดปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณ ปิดฝาไว้ให้สุกประมาณ 5-10 นาทีครับ พอเราแกงได้ถึงขั้นผักนุ่มเดือดแล้วเราก็มาใส่ผักที่มี กลิ่นของมันนะครับคือใบกะเพราครับใบกะเพราใบยี่หร่าได้นะครับเน้นเป็นใบกะเพราเลยนะครับ เราใส่น้ำตาล แล้วก็พริกครับตกแต่งหน้าเขาครับ ใบมะกรูดครับ มีแต่ของทำให้หอมๆเท่านั้นเลยนะครับ รสชาติเด็ด แซ่บเลยนะครับ หอมกลิ่น เครื่องเทศหอมกลิ่นผักที่เราใส่ที่เป็นกลิ่นที่ให้เกิดความหอมเนี่ยนะครับ แล้วผักก็นุ่มใส่กันดี สารพันประโยชน์นะครับพวกนี้ ให้วิตามินให้สารอาหารที่ ทั้งไฟเบอร์วิตามินต่างๆที่มีอยู่ในผัก โอเค หน้าตาเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมหอม หอมกรุ่นเลยครับจากหน้าเตานี่ครับ ทีนี้ก็ชิมรสชาตินะครับเติมได้นะครับ อันนี้คือ guideline สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมชอบรสชาติแบบไหนก็จัดแต่งได้เลยนะครับ ใส่ผงนัวใส่อะไรก็อยู่ที่ท่านนะครับอันนี้คือ guideline ในการทำเฉยๆนะครับ หอมกรุ่นเรียบร้อยสุกเรียบร้อยแล้วก็มาตักใส่ถ้วยให้ดูนะครับ แกงป่าเนี่ยเราสามารถที่จะ เอาเนื้อสัตว์ชนิดใดก็ได้นะครับเป็นปลาเป็นไก่เป็นหมูเป็นเนื้อ หรือว่าเป็นนกอะไรนี่ก็ได้นะครับมาแกงอยู่ที่ท่านนะครับ จะตักให้ดูว่าเป็นลักษณะแบบไหน รสชาติเขาจะออกจัดจ้านนะครับแกงป่าต้องมาเลยครับจัดจ้าน เค็มเผ็ดนี่ต้องนำนะครับหวานก่อยๆได้ครับแต่จะถึงกับหวานมากนะครับ มีความหวานก่อยๆก็ได้นะครับคนไหนชอบมีรสหวานก็ให้หวานก่อยๆได้ครับตามมา ลักษณะน้ำกับเนื้อเขาจะขลุกขลิกกันแบบประมาณนี้นะครับ ตามด้วยการ ใบกะเพราใบมะกรูดแต่งหน้าพริกแต่งหน้าอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้ก็ ทำออกมาก็เห็นหน้าตาประมาณนี้ครับท่านลองเอาไปทำดูนะครับ มีความเห็นคิดเห็นประการใดก็ติชมเข้ามาในช่องได้นะครับขอขอบคุณในการรับชมครับจาก ช่องเชฟต๋อมพาทำกินถ้าท่าน มีความชอบก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับ